ສະບາຍດີ LT Vision สองนักกีฬาลาวคว้าเหรียญทองแดงให้ทีมชาติลาว ในการแข่งขันคาราเต้โดชิงแชมป์อาเซียนครั้งที่ 9 ที่ประเทศกัมพูชาในระหว่างวันที่ 21 ถึง 28 มีนาคมที่ผ่านมาครับ โดยการแข่งขันจัดขึ้นที่พนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชา ชิงชัยกว่า 16 รายการ และการแข่งขันรายการนี้ครับเป็นรายการใหญ่ระดับอาเซียน จะเป็นรองก็แต่เพียง 4 เกมเท่านั้นครับ มีประเทศที่เข้าร่วมทั้งหมด 9 ประเทศ โดยสปป.ลาวส่งนักกีฬาเข้าร่วมทั้งหมด 4 คนครับ เป็นประเภทหญิง 2 คนและก็ชาย 2 คนดังนี้ครับ ลำดับที่ 1 ท้าวพรประเสริฐ ราชสิมมา ประเภทชายเดี่ยวต่อสู้รุ่น 60 กิโลกรัม ลำดับที่ 2 ท้าววัฒนาไสยสาร ประเภทเดี่ยวต่อสู้รุ่น 84 กิโลกรัม ลำดับที่ 3 นางสิริวิมล สิริมงคล ประเภทหญิงเดี่ยวต่อสู้รุ่น 61 กิโลกรัม และลำดับที่ 4 นางตุ๊กตา มุกดาวงศ์ประเภทหญิงเดี่ยวต่อสู้รุ่น 55 กิโลกรัม โดยการแข่งขันทุกคู่ประทะกันอย่างดุเดือดครับ ซึ่งคู่การแข่งขันของสปป.ลาวในทุกรุ่น ล้วนแต่มีประสบการณ์และก็มีดีกรีระดับภูมิภาค แต่นักกีฬาของประเทศลาวก็ไม่เกรงกลัวครับ สู้กันอย่างสมศักดิ์ศรี โดยทัพนักกีฬาของลาวคว้ามาได้ 2 เหรียญทองแดงครับ จากท้าวพรประเสริฐราชสิมมา เอาชนะนักกีฬาจากสิงคโปร์ไปได้ 3-1 และท้าววัฒนาไสยสาร เอาชนะนักกีฬาจากกัมพูชาซึ่งเป็นเจ้าภาพไปด้วย 7-4 ซึ่งเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ และได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ และสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนลาวครับ ครับก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของประเทศลาวในการพัฒนานักกีฬาคาราเต้โด และเป็นประสบการณ์ที่ดีให้แก่นักกีฬาและสตาฟโค้ชในการนำมาพัฒนากีฬาของลาวให้ดียิ่งขึ้น และเพื่อเตรียมการสำหรับศึกซีเกมปี 2022 ที่ประเทศเวียดนามที่กำลังจะมาถึงในเดือนพฤษภาคม 2022 นี้ครับ และพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี